มากับเจ หมายไหน ดังจะพาลุยตลอดไม่หวั่นไหววันแม้จะไกล แค่ไหน ก็ไปได้ทุกหมาย มากับเจ มากับเจ ฟิชชิ่งคลับ มากับเจ บอกเลยลุยสุดทุกทางจะแดด จะแดดจะร้อนก็ไม่เคยจะยอมท้อขอให้ได้ดังตั้งใจที่มุ่งมั่น ขอแค่ได้ ว่าได้อัด
สวัสดีครับมากับเจ๊ฟิชชิ่งคลับนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่คลองเจ้านะครับ หมายคลองเจ้า วัดสุขันนะครับเลยวัดสุขันมาหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับประตูน้ำนะครับ มากับเจ๊ครับเจ๊ ทำหน้าบึ้งนะเจ๊นะไม่ยิ้มแย้มเลยนะ ร้อนเหรอจ๊ะ
ร้อนมาก
บอกว่าเอาขึ้นอีกขาหนึ่งมันจะได้ไม่ร้อนนะจ๊ะ
ร้อนแดดมาก
ก็ตอนนี้เวลาเจ๊กี่โมงแล้ว ดูนาฬิกาหน่อย
ไม่รู้ พูดอะไรนี่ นาฬิกาไม่ตรง
เที่ยงนะครับ เบ็ดจะไม่ได้ลงนะครับ เจ๊ดูดิ โอ้มองก็มองไม่เห็น เที่ยง18 นาทีนะครับเบ็ดยังไม่ลงเลยนะครับ นี่ครับหลัก ก็เดี๋ยวเรามาติดตามครับว่าจากเที่ยงไปจะมีผลงานให้นาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ กับหมายคลองเจ้านะครับ ติดตามชมครับ อ๋อลืมครับอ๋อเหยื่อตกปลาลำบ่มเมียบ่นนะครับ วันนี้ใช้เหยื่อตกปลาลำบ่มเมียบ่นนะครับ โอ้ยกลางเต็นท์กลางอะไรก็เพลียแล้วครับ โอเคครับติดตามครับ เพิ่งลงไปคันแรกนะครับ เพิ่งลงไปคันแรกก็มีอาการเลยนะครับ เขาบอกว่าช่วงเที่ยงปลาไม่ค่อยเข้าครับก็ผมก็มาเที่ยงกว่าพอดีครับ เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันต่อนะครับ
ปลากินช่วงเช้า
ใช่ <laughs> ตัวแรก <laughs> ตัวแรกมาแล้วครับ อะไรครับเนี่ย เต็มปากเลยครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ นี่ครับโอ้ย
โอ้ โห ขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยนะคะ
ขยับไซส์มาอีกแล้วครับ
โคตรร้อน
ปลานิลปลานิล มาครับปลานิลครับ
เอาไหนละกล้องมึงหายไปไหน
ปลานิลครับ มาแล้วครับปลานิลครับ ปลานิลของเจ้ามาแล้วครับ ลง3ไม้กิน3ไม้ครับแต่2แต้มแรกเป็นตะเพียนนะครับ ครับ ลงเบ็ดตอนนี้ลงเบ็ดแค่2คันเองครับสับไปสับมาครับ ปลาถือว่ากินดีอยู่นะครับ วันนี้นะครับแต้มที่2ครับ ลงแค่2คันเองนะครับโอ้ลงไปกินเลยนะครับ
ว้าวปลานิลอีกแล้วเหรอ
ปลานิลอีกแล้วครับ
โอ้วันนี้ปลานิลกิน
ยอดครับ
มึงก็ปรับไว้
ปลานิลอีกแล้วครับ เบ็ด3คันนะครับโอ้โหกินยกราวเลยครับ สุดยอดครับ ไม่รวยรวยป่วยป่วยป่วยนะครับ
เอาลงชี
ปลานิลนะครับ
โอ้
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย โอ้มาอีกแล้วครับ
กางเกงมึงมันดึงเชือกผูกหัวไม่ได้เหรอโย
ฮะ
ทำไมมึงไม่เอาเชือกผูกหัว
เชือกผูกหัวอะไร ตัวใหญ่วะเจ๊งตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ผักตบเยอะเลย
มาแล้วไซเบอร์
ว้าวเฮ้ยหลุดเฉย
สวัสดีครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ลูกค้าสั่งเหยื่อครับต้องไปส่ง ยังไม่ได้ปั่นเลยครับ โอ้โทรมาเมื่อกี้โอ้โหกำลังสนุกเลยปลากำลังเข้าเลยครับเนี่ยหมายของเจ้าครับ ผมตกมาตอนเที่ยงกว่าๆนะครับ ก็ลงได้แค่3คันนะครับผมไม่ไหวปลากินดีนะครับที่เนี่ยนี่ครับหมาย นะครับ หมายครับ โอ้ปลากินดีจริงครับ เสียได้มากเลย นานๆออกได้ออกมานี่ทีด้วยครับ เอาแจ้งถ่ายดิ เดี๋ยวเราดูปลานะครับ ใช้เวลาบ่าย เที่ยงกว่าๆถึงบ่าย 3 โมงนะครับ นะครับ ปลานิลครับ เสียดายมากเลยครับผมต้องรีบกลับครับ ปลากำลังเข้าเลยครับ โอเคครับ อย่าลำบมเมียบ่นนะครับฝากมากับเจฟิชชิ่งคลับด้วยนะครับขอบคุณครับ ดูไซส์ปลานะครับหมายคลองเจ้าครับ ยอดครับ เวลาน้อยครับ ตกไม่กี่ชั่วโมงเองโหเจ๊ บอกให้ไปปั่นเหยื่อ